ผมผ่านตรงนี้ไปรวดเร็วแล้วกันครับ เราก็มีน้ำมังคุดนะครับ เราก็มีน้ำมังคุด แล้วก็มีแคปซูลก็หาร่วมด้วยช่วยกันใช้ช่วยกัน แต่ต้องใช้เดี๋ยวก็ห่างกันสามชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ แคปซูลกับน้ำมังคุดควรจะห่างกันสองชั่วโมงทำไมถึงห่างกันสองชั่วโมง จำ ที เอส สิบเจ็ด ไหมนะแคปซูลของเรากระตุ้น ที เอส สิบเจ็ด ใช่ไม่ใช่ น้ำมังคุดของกระตุ้น ที เอส สิบเจ็ด ไหม มันกระตุ้นให้มันลง ให้มันลดใช่ไหม เพราะฉะนั้นไปคนละทิศถูกไหม คนละทิศ แล้วทำไมเราต้องเอาน้ำมังคุดมาช่วยแคปซูล ก็เพราะว่าน้ำมังคุดมันมีหน้าที่อื่นในการจัดการ มีมีความสามารถอื่นในการจัดการกับเซลล์มะเร็ง แล้วการที่เราเอาเม็ดเลือดขาว ที เอส สิบเจ็ด ลงมาบ้างโดยใช้น้ำมังคุด มันกลับเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่า ที เอส สิบเจ็ด ดันขึ้นไปสูงๆ โอกาสที่มันจะ overheat มากเกินไปก็มี โดยเฉพาะคนที่เป็นข้อเข่าเสื่อม คนที่เจ็บข้อเจ็บเข่าเนี่ย คนที่แพ้ภูมิตัวเองเนี่ย กินแคปซูลอย่างเดียวของเราไปไม่ได้ ต้องกินน้ำมังคุดคู่ด้วย พอแคปซูลของเรามากระตุ้น ที เอส สิบเจ็ด ขึ้นปุ๊บ แล้วอย่าลืมเมื่อกี้บอกว่า ที เอส สิบเจ็ด ทำให้เกิดโรคข้อเสื่อมใช่ไหม ข้ออักเสบใช่ไหม มันก็จะเจ็บมากไป เราให้กินน้ำมังคุดปุ๊บ ที เอส สิบเจ็ด มันก็ลดลงมา ก็แก้ไขตรงนั้นนะครับ แต่ประสิทธิภาพในการจัดการเซลล์มะเร็งในช่วงนั้นมันหายไปละ แต่เรายังมี ที เอส หนึ่ง อยู่ใช่ไหม มี ที เอส เก้า อยู่ใช่ไหม แล้วน้ำมังคุดก็ไปเพิ่ม ที เอส เก้า แล้วใช่ไหม แล้วทีน้ำมังคุดก็ยังมีสารอะไร จี เอ็ม วัน อะไรเยอะแยะ ไปจัดการกับเซลล์มะเร็งได้ด้วย เพราะฉะนั้นในขณะที่มันดึง ที เอส สิบเจ็ด ลงมา การทำให้มันลดอะไรหยิน หยินนะ แล้วก็มาเพิ่มด้วยเม็ดเลือดขาว คือด้วยแคปซูลก็คือหยาง เพราะเราใช้ระบบหยินหยางในการใช้แคปซูลและน้ำมังคุดคู่กัน ฟลุกอีกเหมือนกันนะฟลุกอีกเหมือนกัน ก็ทำให้มันเป็นประสิทธิภาพที่ดีมากครับ ต่อมา